สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขรถ Mazda2 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ แต่รีโมท กดไม่ทำงานนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะครับ เวลาจะสตาร์ทรถนะครับ บิดที่คอนะครับ สังเกตนะครับ จะมีไฟโฮนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจนะครับ กระพริบแบบนี้นะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คอมพิวเตอร์สแกน ระบบนะครับ ดูว่าระบบไหนมีปัญหานะครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนนะครับ สแกนในระบบรถนะครับ ก็มีโค้ดที่มีปัญหานะครับ สีแดงนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนะครับ ตรวจเช็คระบบไฟนะครับ รีเซ็ตทุกระบบนะครับ ให้กลับมาทำงานใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ มาบริการถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียนะครับ แล้วก็ไล่แก้ระบบไฟ ลงทะเบียนระบบอิมโม สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมทของเดิมลูกค้าก็เสียนะครับ ใช้ต่อไม่ได้นะครับ ผมก็ทำรีโมทดอกใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ รีโมทก็กดทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทก็บิดที่คอได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีโค้ดในระบบแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda2 รุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นเตาแก๊สบิดสตาร์ทแบบนี้นะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ รีโมทกดไม่ได้หรือรีโมทกดได้บิดสตาร์ทเงียบ มีไฟรูปรถกระพริบ มีไฟโฮกระพริบบนหน้าจอเรือนไมล์นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ 0826166655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ บริการแก้ไขถึงที่นะครับ